เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends รอยแยกปากกันอีกเหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารสำหรับเกมนี้กันอีกเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวอย่างเป็นทางการข่าวอย่างไม่เป็นทางการนะครับหรือว่าข่าวอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆโดยเร็วที่สุดเลยนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับแน่นอนนะครับวันนี้นะฮะเราก็จะมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับก็เรียกได้ว่าข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่เป็นข่าววงในแล้วกันเนาะนะครับยังไม่ใช่ข่าวอย่างเป็นทางการนะครับแน่นอนแหละนะครับใครที่เป็นแฟนๆเกม LOL เนี่ยนะครับน่าจะชอบกันดีอยู่นะนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตกันนะครับว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับแชมเปี้ยนภายในวันนี้นะครับผม ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงที่เกม LOL Wild Rift เปิดใหม่ๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆจำกันได้ไหมนะครับสำหรับคลิปที่ผมเคยอัปเดตไปอ่ะนะครับที่มีคนเนี่ยนะครับเขาทำการแกะไฟล์ตัวเกมออกมานะครับซึ่งในไฟล์ตัวเกมที่เขาแกะออกมาได้นั้นนะครับก็ได้ค้นพบกับ list รายชื่อแชมเปี้ยนที่กำลังจะอัปเดตเข้ามา สี่สิบสาม ตัวด้วยกันนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับมันใน list รายชื่อเนี่ยมันมีวูคองดาเวนกับดาเลียสด้วยนะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับและปรากฏว่าเจ้าวูคองดาเวนดาเลียสเนี่ยมันก็อัปเดตเข้ามาจริงๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลที่เขาแกะออกมาเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม และล่าสุดนะครับก็ได้มีข่าวจากวงในสาย Riot อีกแล้วนะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลอัปเดตว่าด้วยความที่ผู้พัฒนาเกม Wild Rift เนี่ยนะครับก็อยากให้ตัวเกมของเขาเนี่ยมีความสมดุลถึงขีดสุดที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะครับและการ Import แชมเปี้ยนตัวละครจากเวอร์ชัน พี ซี สู่เวอร์ชันมือถือเนี่ยนะครับจะมีการปล่อยแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับและ สิบสอง ตัวละครเหล่านี้นะครับมีโอกาสที่จะเข้าร่วมใน Wild Rift มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเนื่องจากเป็นตัวละครที่บางตัวเนี่ยนะครับล้วนเคยมีในเวอร์ชั่นทดสอบในช่วงแรกๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สิบสอง แชมเปี้ยนตัวนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับที่จะถูกอัปเดตเข้ามาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมจัดไป ตัวแรกนะครับคงไม่พ้นเจ้าทีโม่นั่นเองนะครับเจ้าทีโม่เนี่ยนะครับการันตีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าจะถูกอัปเดตเข้ามานะครับคาดว่าน่าจะถูกอัปเดตเข้ามาในซีซั่นที่หนึ่งนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มต้นซีซั่นหนึ่งแล้วจะมีการ re-rank แล้วนะครับตัวนี้การันตีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามาแน่นอนนะครับอาจจะมาต่อจากวูคองเลยก็ได้นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะฮะ ตัวที่สองนะครับเคนเน่นนะครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาก็ได้บอกว่าเจ้าปุยทีโม่เนี่ยไม่ได้เข้าใน Wild Rift แค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าจะมีเพื่อนตัวเล็กเข้ามาด้วยนะครับชื่อของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเคนเน่นนี่แหละนะครับที่ถูกอัปเดตเข้ามานะฮะเรียกได้ว่าก็เป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวโปรดของใครหลายๆคนเลยนะ และตัวที่สามนะครับกับเจ้าเฮคาริมนะครับน่าจะถูกอกถูกใจใครที่ชอบเล่นตำแหน่ง jungle นะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มี mobility ค่อนข้างเยอะนะครับอย่าง skill ที่สามนะครับแล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยนะครับเป็นการพุ่งไปข้างหน้าสร้าง damage นะครับเป็น skill ที่เอาไว้สลายม็อบเลยนะฮะ ตัวที่สี่นะครับกับเจสนะครับเรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนที่มีสองอาวุธในตัวเดียวกันเลยนะครับมีหน้าไม้ใช่ปะนะครับแล้วก็ค้อนนะฮะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวหน้าที่ได้ทั้งตีใกล้แล้วก็ตีไกลนะฮะ และก็ตัวที่ห้านะครับกับคาม่านะครับนะครับก็เรียกได้ว่าใครที่ชอบเล่นตำแหน่งอ่า support นะครับหรือไม่ก็ mid เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับเตรียมตังค์ไว้ได้เลยนะใครเป็น main ตำแหน่งนี้นะครับใน พี ซี เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเห็นเขาเอามายืนนะเขาเอามายืนในตำแหน่ง support นะครับแล้วก็ mid นะครับซึ่งเป็นแชมเปี้ยนที่เขาเนี่ยสามารถที่จะ buff ในเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ buff อ่าเกราะป้องกันให้กับทีมได้ ตัวที่หกนะครับกับคาตาลิน่านะครับเรียกได้ว่าเป็น mid อีกหนึ่งตัวนะที่ mobility ค่อนข้างเยอะนะครับ skill มี skill แบบเคลื่อนที่ไวนะครับ skill แบบพุ่งเข้าหาศัตรูทำ damage นะครับแล้ว ulti ของเขาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าสร้าง damage แบบรัวๆเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้เข้ามาเนี่ยนะครับอ่า meta ของ mid lane ปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องสั่นสะเทือนแน่นอนเลยนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าเข้ามาจริงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนตัว meta เลยก็ได้นะนะครับเพราะว่า meta ในปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีพวกเซตใช่ไหมนะครับพวกอาคาริหรือว่ายาสุองยาสุโอะเนี่ยเป็นตัว mid lane ที่มี mobility เยอะๆเนี่ยนะครับก็ต้องมารอดูกับอ่าคาตาลิน่ากันนะครับว่าตัวนี้มันจะแก้ทางพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับเป็นตัวต่อกรได้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นมะเร็งรองจากยาสุโอะนะครับมารอดูกันนะฮะ ตัวที่เจ็ดนะครับกับคินเดรดนะครับเรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวนะที่ใครที่ชอบแบบแนวแบบ jungle แล้วก็โจมตีไกลเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่นะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็มารอดูกันนะครับสำหรับคินเดรดนะครับว่ามันจะเล่นสนุกหรือเปล่านะนะครับผมป่าโจมตีไกลเนี่ยนะครับมารอดูกัน และตัวที่แปดนะครับกับลีโอนานะครับเรียกได้ว่าใครที่ชอบเล่นแบบ support แล้วก็เกราะเยอะๆเนี่ยแบบ tank support เนี่ยนะครับต้องจัดหน่อยแล้วนะครับในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยน tank support อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะนิยมเล่นกันพอสมควรเลยนะสำหรับตัวของลีโอนานะครับผมเห็นเพื่อนๆสมาชิกในช่องเราเนี่ยบ่นกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าตอนไหน support ตัวใหม่มันจะมาสักทีนะนะครับก็มารอดูกันนะตัวนี้นะครับผม ตัวที่เก้านะครับกับนิดาลีนะครับใครที่เป็น main ตัวตำแหน่ง jungle เนี่ยนะครับต้องจัดหน่อยแล้วนะครับนะฮะใครที่ชอบ jungle ที่แบบมี ulti แบบแปลงร่างเป็นสัตว์ป่าได้เนี่ยต้องจัดหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย ulti ของเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะกลายร่างเป็นเสือภูเขาด้วยนะครับในขณะที่เขาอยู่ร่างเสือนะครับหรือว่าร่างคนเนี่ยนะครับ skill เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันด้วยนะนะครับเรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวนะที่มีแปด skill แปดความสามารถเลยนะครับผม ตัวที่สิบนะครับกับสเวนหรือว่าฉายาอาจารย์แดงนะครับเพราะว่าหน้าโคตรเหมือนเลยนะ นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ผมเห็นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะนะครับเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวแบบ multi-play อะนะครับคือแบบเป็นตัวอเนกประสงค์เลยนะผมเห็นเขาไปยืนแบบหลายเลนมากเลยนะนะครับเลนอ่า support ก็เยอะนะครับเลนล่างนะครับเลนกลางเลนบนเนี่ยเห็นเยอะมากนะครับตัวนี้นะครับกับอาจารย์แดงนะฮะ ตัวที่สิบเอ็ดนะครับกับเพรสนะครับแม่นะครับใครที่ชอบแบบ support ที่แบบเป็นตัวแบบคล้ายๆกันกับบิทแคลงเนี่ยตัวดึงเนี่ยนะครับต้องจัดตัวนี้หน่อยแล้วนะฮะนะครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยบิทแคลงค่อนข้างโกงมากๆนะครับต่อไปนะครับถ้าตัวนี้เข้าเนี่ยตัวดึงตัวนี้เข้าเนี่ยนะครับมาดูกันว่ามันจะโกงเท่าบิทแคลงหรือเปล่านะนะครับเรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวที่ตัว main ของใครหลายๆคนเลยนะครับผม และตัวสุดท้ายนะครับกับตัวที่สิบสองนะฮะกับซาย่านะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวตีไกลอีกหนึ่งตัวนะที่น่าสนใจมากๆนะครับ damage ก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับตัวสุดท้ายตัวที่สิบสองของเรานะครับซาย่านะฮะ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับอ่าสิบสองแชมเปี้ยนนะครับที่เขาได้ทำการแกะออกมานะครับคาดว่าน่าจะมีการอัปเดตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับก็มารอดูกันนะครับเพราะว่าข่าวนี้ยังไม่ได้เป็นข่าวที่แบบเป็นทางการนะเป็นข่าวที่หลุดออกมาเท่านั้นนะครับนะฮะมารอดูกันว่าภายใน สิบสอง ตัวนี้นะครับจะมีตัวอะไรที่มันมาจริงๆบ้างนะครับมารอดูกันนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันเนาะนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ